โอเคมาแล้วครับทุกคนเดี๋ยววันนี้จะลองแบบเปิดทั้งหลังเลยนะครับ แล้วดูกันว่าจะได้อะไรนะ วิ่งยาวๆทีเดียวไปเลย ทุกคนมา ยิงยาวครับ เราจะไม่ดูนะฮะ โอเคชั้นแรกหมดละ ลองสูตรใหม่กันบ้างนะครับ ไม่ดูทั้งหลังไปเลยนะทุกคน หมดไปขึ้นชั้นสอง let's go let's go โอ้โหอันนี้กล่องเยอะมากครับวันนี้ อันนี้โกสี่บัฟเลยนะครับทุกคนลาวา โอเคเราจะไม่มองเราจะไม่มอง <laughs> อันนี้สามกล่อง ไปชั้นบน มาทางนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเฟสทีฟ กล่องสุดท้าย โอเคครับ ดูวิวข้างนอกอีกเช่นเคยครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูทีละกล่องนะว่าได้อะไรมั่ง อันนี้เปิดแบบยกหลังไปเลยครับ มาตัวแรกปุ๊บ โอ้โห แมว ตาแป๋วมาเลย ตัวต่อไป อ้า สามตัวซ้อนมาอีกแล้วครับทุกคน ตัวนี้น่าจะอยู่ที่เจ็ดล้านนะครับ โอ้โห แล้วก็ตัวต่อไปเป็นแก้วมังกรเด็กนะครับทุกคน แล้วก็เป็นน้องแมว นกเรนโบว์ นกธรรมดา โอเค เกลือทั้งชั้น มาดูชั้นนี้กันบ้าง แมวหนึ่งล้านครับทุกคน ตัวแรก แล้วก็เป็นน้องหมา อ่า แล้วตัวนี้ก็เป็นไอ้สามตัวซ้อนนะครับ สิบห้าล้านครับ โอ้โห ได้มาอีกหนึ่งตัวฮะ ตัวต่อไปครับ เป็นติดบัฟลาวาครับ ห้าจุดสอง ล้าน แล้วก็เป็นพี่หมีนะฮะทุกคน อันนี้เป็นแมวสองล้านครับ เป็นน้องหมา อันนี้น่าจะเท่าไหร่อ่ะสามล้าน น่าจะ สองสาม ล้านนะทุกคน แล้วก็เป็นหมาลาวา โอ้โห ถือว่าค่อนข้างเกลือนะ มาดูชั้นสุดท้ายมา ตัวแรกเป็นหมาไฟครับ แล้วก็หมา หมา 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 รู้เรื่อง <laughs> มาตรงนี้เป็นดินสอนะครับ สามแสน ดินสอหนึ่งล้าน แล้วก็หมา สองร้อยเค กับแพนด้า สามร้อยเค แล้วก็หมาเขียวนะครับ โอเคครับ โอ้โห รอบนี้คือดวงค่อนข้างแตกนิดนึงนะทุกคน อ่า รอบนี้ก็ได้เป็นตัวนี้ดีสุดนะครับ เจ้าสามตัวซ้อนระดับ สิบห้า ล้านนะทุกคน ส่วนนี้ไม่ค่อยไหวนะ <laughs>